เราจะพาทุกท่านไปพบกับงาน Outdoor Festival ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยนะครับ ที่ได้รวบรวมในทุกๆแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ชื่อดังต่างๆ หรือว่าเป็นแบรนด์คนไทยครับทำมือต่างๆ ก็รวบรวมมาไว้ที่นี่และวันนี้ผมฟิล์ม Trail100 โลจะพาทุกท่านไปเดินชมงานนี้กันครับ
สวัสดีครับผมวันนี้บูธ AHU ครับ AHU ก็จะมีงาน craft ก็เน้นเรื่องงานทำมือครับก็จะมีตรงนี้เป็นไทเทเนียม craft
อ่า
อันนี้ก็เป็นไทเทเนียมที่เคาะด้วยมือทุกชิ้น
อ่าครับผม
ก็คือทุกรอยบุบยุบนี่คือเกิดจากแรงมนุษย์ทั้งหมด
อ่า
เราไม่ใช้เครื่องจักรตั้งแต่เริ่มตัดแล้วก็เคาะขึ้นมาแล้วก็ทำซี่ซ่อมทุกอย่าง
เห็นได้ข่าวตัวพระเอกขายหมดแล้วนี่โอ้โหขายดีจัด
หมดแล้วครับ ก็ ใช่โดนเผาแล้วก็ขึ้นรุ้งนี้เลย
นี่
คืออันนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์มาให้เผาเลย
อ่า อ่า
คือบางคนซื้อแล้วก็เผากันตรงนี้
ครับ
ให้ขึ้นรุ้งนี่ก็เป็นตัวที่ขายดี
ก็คือจะเป็นเผาแล้วเป็นออโรราประมาณนี้เลย
ใช่ใช่จะเป็นแสงเป็นคุณสมบัติของไทเทเนียมไทเทเนียมแท้
อ่า ครับครับ
ก็อันนี้ไทเทเนียม craft ก็จะเน้นเรื่อง
อ่า
lifetime use
อ่า
ก็คือคุณซื้อไปแล้วเนี่ยอยู่คู่ชีวิตจนวันตาย เราตายแล้วช้อนยังอยู่ แล้วก็
แต่ว่าลูกค้าเอาไปทริปเดียวเห็นบอกว่าไงหาย
หายครับ ก็ข้อควรระวังข้อเดียวคือหายครับเดี๋ยว
หาย
รอบหน้าผมจะเขียน caution ไว้แล้วระวังหายฮะ
ใช่ กลัวหายหาไม่เจอ
ครับ
product line ที่สองครับพี่
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นแก๊งงานไม้ครับงานไม้ก็จะเป็นการที่เราออกแบบแล้ว
อ่า โอเค
connect กับช่างท้องถิ่น จะเป็นหนองบัวลำพูเชียงใหม่เลยครับสามจังหวัด
ว้าว หนองบัวลำพูเชียงใหม่แล้วก็เลยครับ
เลยใช่สามจังหวัดนี้ก็จะเป็น original design ของเรา
ครับ
ครับ ก็จะเป็นเครื่องครัวแล้วก็แก้วของใช้ที่ว่าเผื่อต้องการจะไป
อ่า
ได้จิตวิญญาณของป่าไม้ลำเนาไพรอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้
อ่า แต่ก็ผมว่าด้วยน้ำหนักมันอาจจะคาแคมป์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมีความแบบว่า
ใช่ใช่ไปวางแคมป์ก็ไม่เหมาะแบกถ้าแบกก็ควรจะไปไทเทเนียม
เนาะ ถ้าแบก นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น camping แล้วก็ใช้อยู่บ้าน
ไว้แคมป์ นะครับเอาไว้กินฉลองทีมรักพี่พัด
ใช่ อันนี้ใช่
สี่แชมป์เนาะปีนี้
อันนี้ก็ใส่เบียร์ mass ลงไปกลายเป็นเบียร์ craft ทันทีไอ้ยา
อ่าเฮ้ย แล้วเห็นบอกเห็นมี collab กับศิลปินด้วยไหมพี่อันนี้
มี collab กับศิลปินใช่ครับอันนี้เป็นเพื่อนๆที่เป็น street artist ครับ
อ่า
ก็จะมีสี่ท่านแล้วก็แต่ละคนจะได้ paint สองใบ
ครับผม
เขาก็จะ paint กันมาครับคอนเซ็ปต์จะเป็น Primeval Dream
อ่า
ความฝันดึกดำบรรพ์
อ๋
ว่าเฮ้ยคนโบราณฝันอะไรอะไร
อครับผม ครับ
ก็เป็นกิมมิคเล็กๆปลายปีที่เราทำขึ้นมา
โอเคแล้วก็สุดท้าย
สนุกสนาน สุดท้ายอาหาร freeze dry หน่อย
อาหารฟีดได้
อันนี้ก็คือโปรเจกต์พิเศษที่ ทำร่วมกับน้องๆทีมวิศวกร
ครับ
เคมีครับ ก็เป็นอาหาร freeze dry ที่เทน้ำร้อนลงไปปุ๊บรอประมาณ3นาทีปุ๊บอาหารจะพองกลับมากินได้
อืม
โดยที่มีสารอาหารครบถ้วนมีโปรตีน
ครับ
มีไขมันมีคาร์โบไฮเดรตครบถ้วนครับ
ครับ
ไม่มีเคมีไม่ได้ใช้กินสังเคราะห์สีร้อน
ครับผม นี่
ก็มีหลายรสชาติ
ผมซื้อไปแล้ว
พี่ฟิล์ม ขอบคุณครับ
เอาไว้เตรียม
เตรียมไปเดินครับ 100โลก็
ไป 100โลครับใช่ใช่ใช่
ลุยครับ100 โล
โอเค
เดือดครับมัน
แต่พี่ไม่ได้ไปจะไปชิลที่สบโขงอะไรไหมหรือว่า
ว่าปัญหา ครับ
เดี๋ยวดูอีกที
อาจจะดูอีกที
ดูหน้านั้นอีกทีนะ
ใช่ใช่
แต่ไปชิลที่สบโขงก็ดีนะไปนั่งดื่มอย่างเดียว
เดี๋ยวเราต้องไป
คืนสองคืน
ก็เป็นฝันร้ายอย่างนั้นตอนเราไม่ใช่ <laughs> สนุกมาก
<laughs>
สนุกมาก100 โล
ต้องไปเนาะจะได้เขาบอกว่าเป็นการทิ้งขยะในใจหรือว่าเป็นการไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่มัน reset ได้นานคือมันนานพอที่จะแบบชำระล้างแล้วให้อะไรใหม่ๆกับเราอ่า
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ถ้านานกว่านี้ก็น่าจะต้อง reset เรื่องงานด้วยงานน่าจะ
ครับ ครับก็บวชดีกว่าธุดงค์เลย
<laughs> ต้อง <laughs> โอเค โอเค TIF เกียร์ครับแนะนำหน่อยครับพี่
ก็ผ้าที่มาใหม่ครับ ที่ล้ำสมัยที่สุดก็จะมี Ultra นะครับ
นี่
Ultra มีตั้งแต่100 200 400นะครับก็
อ๋อ
หนามากๆก็จะดีด้วยนะครับ แต่ว่าก็น้ำหนักก็มากขึ้นถ้าเกิดว่า
อ๋ออันนี้ราคาต่างกันใช่ไหมพี่
ราคาต่างกันครับ ตัวนี้จะเป็นผ้า X Pack
อ๋อครับ
X Pack ก็จะทนอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเรื่องความเบาเนี่ยก็จะเบาน้อยกว่า
อ่า อ๋อโอเค
หนักกว่าว่าไง
โอเคอันนี้เบาหวิวเลยเนาะ
เบาอยู่ครับ
อ๋อครับครับ
มีหลายอันนะครับ
เยี่ยมเลย
ถ้าเป็นตัวเล็กลงมาก็จะแบบนี้พี่ที่
ข้างหน้าก็จะมี X Pack
อ๋อ
ผมบอกนะมันจะเป็นไซส์เล็กแบบนี้นะ
ครับ ใช่มีสีเดียวใช่ไหมพี่อันนี้
มีหลายสีเลยครับพี่
อ๋อเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
ลองมาดูสี อันนี้380
อ๋อโอเคโอ้อันนี้น่าสนใจครับ
ไซส์ใหญ่แล้วเท่าไหร่นะไซส์ใหญ่มีด้วย
มีสีดำๆไหมพี่โอเคได้ครับเดี๋ยวไปค้นๆดู
พี่ลอง
One frame big frame.
เราได้เป็นเหมือนกระเป๋า ตังค์แบบ เอาไว้ไป hiking นะครับ เก็บของได้ด้วยนะครับ ก็อุดหนุนทาง TIF หน่อย
โอ้ยคนยังเยอะอยู่ไม่เป็นไรเขา
มาเจอ บูธ Outdoor Style นะครับของพี่เบนซ์ เสื้อแดงนะครับ ลูกค้าเยอะตลอด พี่เบนซ์สวัสดี
สวัสดีครับฟิล์ม
สวัสดีครับ
ยอดเลย
เอาเบียร์หน่อยไหมครับ
ได้เลย
ทำงานก่อนทำงานก่อน
เดี๋ยวหัวทิ่มตอนเก็บเต็นท์
โอ้ยขายดีครับขายดี